มาอัปเดตผักต่างๆของเราในสวนนะคะ วันนี้เราก็จะพามาดูต้นกล้ากวางตุ้งฮ่องเต้ที่เราได้เพาะไว้ก็งอกออกมาทุกเม็ดแล้วนะคะ แล้วก็แยกไว้ หลายๆเป็น เม็ดๆไปนะคะ เพื่อจะได้ เติบโตเร็ว จะได้มีผลผลิตทัน ปลูกหน้าร้อนของเรานะคะ ผักกวางตุ้ง คะน้าชอบ ชอบอากาศหนาว ปลูกหน้าหนาวจะหวานและกรอบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพริกที่เราเพาะไว้ก็ยังไม่ได้แยกเลย เพราะว่า ตอนนี้ที่อังกฤษหนาวมากๆนะคะ เดี๋ยว ใกล้ๆจะร้อน เดี๋ยวเราค่อยมาแยกกันค่ะ เอา ผลผลิตเล็กๆน้อยๆมาฝากพี่น้องกันในเช้านี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย